สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่เบลล่าทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเล่นเกม ZEPETO ค่ะทุกคนดูวันนี้นะคะเราอยู่ใน map วันนี้นะคะเราอยู่ใน map โรงเรียนค่ะทุกคน แต่ว่าเรามาใช้ประตูมิตินะคะ มา warp อยู่ตรงนี้เลย <laughs> เสียงแปดเหลือเกิน โอเคทุกคนเราก็อยู่ในเกม ZEPETO ค่ะ ทุกคนอยู่ใน map โรงเรียนค่ะ ทุกคนเราก็มาอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีโต๊ะมีสมุด แก้วมีแก้วค่ะ เป็นพวกสมุดลูกบาสลูกบาสนะอันนี้จะเป็นหวี อันนี้จะเป็นมัดผมมีอันแนวมัดผมนะคะ แล้วก็จะมีกระจกด้วย มีหวีด้วย แล้วก็จะมีสมุดนะคะ แล้วก็จะมีสแตมป์ด้วย แล้วก็มีสมุดกล่องดินสอกระจกรูปหัวใจ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นมือถือนะคะ อุ้ยรองเท้า เอ้ยรองเท้า เอามาที่บ้านหรือเปล่าทำไมเอามาโรงเรียนอะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เอามาขึ้นโต๊ะค่ะ ทุกคน แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋า แล้วก็เอ้ยนี้น่ารักมากค่ะ ทุกคน แล้วก็เอาไว้ที่ แขวนที่ไว้คออยู่ข้างหลังค่ะ ทุกคน แล้วก็จะมีกระเป๋าสะพายด้วยค่ะ อันนี้เป็นไม้เบสบอลค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรอะ Y Scientist หรือเปล่า อ๋อ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้จะเป็น มี อุ้ย อันนี้มีเยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะ ร่มสอง ร่มสองนะ มีร่มสองอันค่ะ อันนี้จะมีสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ ทุกคน อุ้ย อันนี้ ได้เวลาแล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว โอเค แล้วก็ยังกี่โมงเนี่ย โอ้โห ยัง 3 ทุ่มครึ่งเลย โอเค แล้วก็เราก็สามารถนั่งได้ค่ะ อุ้ยแล้วนั่งง่ายมาก แล้วก็มีอะไรไปหมดเลย แล้วก็จะชวนน้องนอนอีฟมาเล่นด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะทำเสียงแปลกนิดนึงอยู่นะคะอ๋อวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเสียงแบบแปลกๆนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะมาทำเสียงแปลกๆดูนะคะ ไม่รู้ว่าน้องอีฟเนี่ยจะตกใจหรือเปล่านะคะโอ้ยเสียงแปลกเหลือเกินเนี่ย น้องกลัว น้องอาจจะกลัวนิดนึงอยู่นะคะ เฮ้ย อันนี้กลัวมาก หรือว่าน้องกลัวหรือเปล่าเนี่ย โอเค แล้วก็จะกลับไปที่ประตูมิติไปเลยนะคะ เฮ้ย วิ่งสายบิกินี่ไปเลยนะคะ <laughs> วิ่งสายบิกินี่ไปเลย โอเค เมื่อเราจะ โอเค มาถึงแล้วนะคะ ก็เจอกับสาวสวยคนนี้นะคะ โอ้ย สาวสวย เอ้ย กลับมาเสียงปกติแล้ว โอเค แล้วก็กระโดดนะคะ แล้วก็จะเจอริมน้ำนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ริมน้ำ ริมบรรยากาศ <laughs> ริมบรรยากาศ เอ้ย อ๋อ เราไม่สามารถกระโดดได้ค่ะ เราแค่อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าค่ะทุกคน แล้วก็จะทำให้พี่เบลล่าเนี่ย พี่เบลเนี่ยจะทำละครสั้น ไม่ใช่ เรื่องการ์ตูนผีค่ะทุกคน พรุ่ง พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็น้องๆจะดูเต็มๆนะคะ ว่ามันจะสนุกไหมคะทุกคนโอเค ถ้าสนุกนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์รัวๆเลยนะคะ ก็จะได้ดู100คนหรือว่าพันคนหมื่นคนล้าน จนถึงล้าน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 ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็พี่เบลล่าเนี่ยจะลงคลิปทุกวันนะคะ ทุกคนไม่ลืมน้องๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นล่างดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างโหมันมีอุ้ยเราสามารถคุยด้วยนะคะ แล้วก็จะพิมพ์ว่า สวัสดี โอเค โอเค พิมพ์ไปแล้วนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะคะทุกคน หรือว่าคนละฝั่งหรือเปล่าเขา พวกเขาคนอื่นตกใจมากค่ะนึกว่าเราเป็นคนอังกฤษนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนไทยค่ะ คนอื่นตกใจมาก ตกใจมากนะคะ เฮ้ยอันนี้อาหารนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นกล่องอาหารค่ะ เฮ้ยกำลังชิวๆอยู่นะคะเฮ้ยวันนี้กำลังชิวๆอยู่ วันนี้จะเป็น พวกมีเก้าอี้ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างงี้แหละ แล้วก็จะมีระเบียงด้วย มีระเบียงแต่ว่าเรา สำรวจไปดูรอบๆได้ค่ะ ทุกคนแต่ว่าเราออกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็เพียงแค่เราไปอยู่ที่ชั้น ดาดฟ้าเท่านั้นค่ะ ทุกคนโอเค แล้วก็เกมนี้สนุกมากเลยค่ะ แบบว่ามาทำอะไรอย่างนี้ล่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพี่มารีวิวเกม ZEPETO ค่ะ ทุกคนหรือว่าน้องอีฟเนี่ยจะชอบมากค่ะ ทุกคนน้องอีฟเนี่ยไม่ค่อยทำ ไม่ค่อยอัดคลิปเกม ZEPETO เท่าไหร่นะคะแอบหนีเล่นเกมซากุระแล้วก็ Roblox นะคะ Roblox เนี่ยน้องไม่ค่อยค่ะ ทุกคนน้องไม่ค่อยนะ โอ้โห ไปเอา ทุกคนมันคือหลักฐาน เอ้ยไม่ใช่หลักฐานนะคะ ทุกคนมันคือเรื่องแปลกน่าสนใจ มันคือแปลกน่าสนใจมากค่ะ ทุกคนก็คือ น้องอีฟเนี่ยเอาชุดตัว เมื่อ ปีก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็น้องอีฟเนี่ยน้อง ยังไก่อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องโหดไปเต็มเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปแตะแล้วก็พี่แต่งตัวเนี่ย แล้วก็พี่แต่งตัวนะคะ พี่แต่งตัว ในเกม Roblox map Livetopia ค่ะ ทุกคนพี่เนี่ยแต่งตัวแบบว่าสไตล์โหดมากเลยนะคะทุกคนโอเค ทุกคนวันนี้นะคะ ขอพักนิดหน่อยก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ฉากนี้จะพูด เยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนจะพูดเยอะนิดนึงอยู่นะคะ ทุกคนโอเค ดูโทรศัพท์มือถือ เธอเอาโทรศัพท์อะไร โทรศัพท์มือถือดิ อุ้ยอันนี้เรากดท่าทางได้เลยเรากด เออ เยสเยสโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่อันนี้อะไร แก อันนี้นะ อุ้ยท่าเขินท่าเขินท่าเขิน ท่าร้องไห้ <laughs> ท่าร้องไห้ อะไรอ่ะเอ้ยท่าโมโห อะไรอ่ะท่าโมอุ้ยท่าใจร้อนใจร้อนนะอันนี้ท่าหัวเราะอะไรท่าสะใจ อะไร <laughs> น่าเกลียด โอ้กระโดดกระโดดกระโดด อันนี้ก็ท่าอะไรอะท่าง่วงท่าง่วง อะไรอะ ท่าเหมือนนักเลงมากอะ อะไรอะท่าเต้น โอ้โห เยสเยส มีท่าเต้นแบ็คพิงค์นะคะทุกคนมีท่าเต้นแบ็คพิงค์ด้วย มีท่าของพี่ลิซ่าค่ะทุกคนจะมีสองท่านะคะ มีเพลงลาลิสานะคะ แล้วก็พี่เพลง Money ค่ะ เอ้ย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  จะทำอะไร แกทำฉันไม่ได้หรอก คนอย่างแกเนี่ยฉันไม่กลัว เอาจะออกเอาท่าออกยังไงอะ อะไรอะโพสเหรอ อะไรอะกดโอเคดูกดโอเค ทำไมมันอย่างเงี้ยโอเคสองอะไรอะเลือกท่าโพส อะไรอะโอ้ นอนกันเลย จะทำยังไงอะทุกคน เออ ยังกระโดดได้อยู่นะคะ อ๋อ เรากดเดินได้ โอเค เฮ้ยเราเดินได้ค่ะทุกคนแล้วก็มันเดินง่ายมากค่ะทุกคนโอเคแล้วก็ดูนะคะว่าเกมนี้สนุกมากค่ะทุกคนน้องๆนะคะ อย่าลืมมาเล่นเกมกับพี่เบลล่านะคะ ทุกคนว่าพี่เบลล่าเนี่ยเล่นเกมสนุกแค่ไหนนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะ ทำ challenge อะไร ก็ทำละครสั้น เรื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ว่าจะทำเรื่องการ์ตูนผีหรือว่าละครสั้นธรรมดานะคะ ทุกคน โอเค พี่เบลล็อก โอเคนะคะอุ้ยแปด ไป8 นาทีละแปดแล้วแปดแล้ว โอเค แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะคะน้ำลายเกือบจะไหลแล้วเนี่ย <laughs> น้ำลายเกือบจะพูดเยอะเลยนะคะทุกคนโอเค แล้วก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็จะลงทุกวันเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน ช่วงนี้เนี่ยพี่เนี่ยโพสต์ชุมชนไปแล้วโพสต์รูปภาพอะไรต่างๆอะไร ไปหมดเลย แล้ว เดือนก่อนนั้นน่ะ มีคนกดไลค์ประมาณถึง100คนร้อยร้อยเลยอ่ะ แต่ตอนนี้อ่ะพี่เนี่ย พี่โพสต์ไปอีก เทือนึงแล้วอีกครั้งหนึ่งอีกครั้ง แล้วก็พี่เนี่ยไปโพสต์ละเอาไปโพสต์ละนะคะทุกคนเอาไปโพสต์อยู่ใน YouTube นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าพี่เนี่ยได้ถึงไลค์น้อยมากค่ะทุกคนหรือว่า จะโชคไม่ดีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะโชคไม่ดีหรือว่า น่าจะเสียดายมากค่ะทุกคนโอเค แล้วก็กดไลค์ยั่วๆยั่วๆเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่รัวๆค่ะ ทุกคน <laughs> กดรัวๆนะคะ โอเค จะ พูด จะแบบว่า โอ้โห เกมนี้สร้างดีมากค่ะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่เบลล่าด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เย่บ๊ายบายนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ มาจองเต็มไปหมดเลย โอ้อยาก add เพื่อนหรือเปล่า โอเค บ๊ายบายค่ะ โอ้อยาก มาอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้10แล้ว โอเค โอเค ปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า